ต้มจืดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ต้มจืด กินง่ายๆ นี่พี่น้อง บ่ต้องยาก เมนูง่ายๆ พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อละเว็น ต้มถ้วยเดียวพี่น้อง กะเอาแค่ต้มกินมื้อเดียว มันค่อยบ่เสียของ แซ่บๆ นัวๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง ใส่เข้าไปแล้วพี่น้อง ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายกับใบตำลึงพี่น้อง ขาดบ่ได้เด้อ ขึ้นฉ่ายนี่ข้อยมักหลาย ไอ้ต้มจืดนี่ โอ้ย หอมหลาย เข้ากันหลายพี่น้อง เอาบ่พอคาวเด้อ ข้อยก็สิได้ปรุงกินเด้อพี่น้อง นี่ข้อยใส่หม้ออันนี้จักหน่อย หม้อใหญ่จักหน่อย ข้อยใส่หม้อใหญ่ซื่อๆ อันข้อยย้านมันเฟียดพี่น้อง ข้อยย้านมันเฟียดเหี่ย บัดทีนี้พี่น้อง พระเอก พระเอกนี่กับพระเอกคือกัน พระเอกพระรอง นี่ พระเอกคือหมู อันนี้พระรองเด้อพี่น้องเด้อ เต้าหู้หลอดซุมหมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยเตรียมไว้แล้วสองอันนี้เด้อนี่ สองหลอดเด้อนี่ เทแล้วเด้อพี่น้อง จวกลงไปพี่น้อง จวกแฮงบ่ได้ มันสิเฟียดพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย สมาสิยากล่ะพี่น้องเอ้ย ต้มจืดใบตำลึง ปิดไฟพี่น้อง ปิดไฟ ต้มจืดใบตำลึง หมูสับ ใส่เต้าหู้หลอด มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิดไฟกันบัดนี้ จึ๊บ โอเค พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ